คลิปนี้เรามาดูการปลูกถั่วเขียวนะครับ ถั่วเขียวแปลงนี้ก็ปลูกมาได้เกือบเดือนแล้วนะครับ นะฮะ ลักษณะการปลูกถั่วเขียวที่อำเภอพัฒนานิคมเนี่ยจะใช้วิธีหยอดใช้รถหยอดนะครับ ปลูกเป็นแถวจะไม่ใช่วิธีหว่าน นี่ปลูกเพื่อเก็บเกี่ยว ผลผลิตถ้าไม่ได้ผลผลิตก็เป็นปุ๋ยพืชสด ลักษณะการหยอดนะครับ การหยอดของถั่วเนี่ยก็จะเป็นแถว นี่ก็แต่ฝีมือคนขับนะครับ ก็หยอดทีละ2แถว ตรงบ้างเฉบ้างก็นั่นนะฮะ การหยอดถั่วเขียวเนี่ยมันจะประหยัด กว่าการหว่านแล้วก็จัดการง่ายกว่า ดูนะครับ เม็ดถั่วเขียวเป็นเม็ดเล็กๆมันก็จะร่วงเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะตัวนี้ การปลูกถั่วเขียวจะได้ประโยชน์2อย่างคือ ผลผลิตที่ได้เป็นปุ๋ยพืชสด เพราะว่า พืชตระกูลถั่วมันจะมี จุลินทรีย์ชื่อไรโซเบียมจะอยู่ตามปมของรากถั่ว ซึ่งไรโซเบียมจะ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศเข้ามาเก็บสะสมไว้ในราก เมื่อเกษตรกรไถกลบ พืช มันก็ปลดปล่อย ไนโตรเจนจากไรโซเบียมที่ปมราก ให้พืชที่ปลูกต่อมา ปกติเราจะปลูกถั่วเขียว เป็นพืชนำร่องก่อนหลังจากนั้นก็ปลูกข้าวโพดตาม ถั่วเขียวก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกิน 90 วันก็เก็บฝักได้แล้ว วันนี้วันที่ 30 เมษายนนะครับ เหลืออีก 2 เดือน ก็เก็บฝักได้ พอเก็บฝักได้ปุ๊บ ไถกลบ ปลูกข้าวโพด ต่อ มันก็จะประหยัด ค่าปุ๋ย เรียกว่าการปลูกพืชเป็นพืช ให้ ปุ๋ย แต่ถั่วเขียว มันจะ มีแมลงรบกวนเยอะ สังเกตผีเสื้อบินไหมครับ นั่นแหละครับ มันก็จะมาไข่ แล้วก็กัดกินนะครับ ก็จะฉีดยาพอสมควรสำหรับถั่วเขียว นะครับ จบ เรื่องการปลูกถั่วเขียว ก่อนปลูกพืชหลักเพื่อให้ปุ๋ย เพียงแค่นี้ นะครับ